สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีกุม ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S Sister นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้ค่ะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึง สิบสี่ มีนาคมโดยประมาณ และก่อนอื่นนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกการกด Subscribe และก็ยินดีต้อนรับสำหรับท่านที่กดเข้ามาฟังครั้งแรกด้วยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นการพยากรณ์ดาวที่ขยับย้าย สาม ดวง จากภาพที่คุณเห็นนะคะ ระยะเวลาในการให้ผลก็จะไม่เท่ากัน และภาพรวมทั้งหมดของเดือนกันยายนนี้นะคะ ครึ่งเดือนแรกกับครึ่งเดือนหลัง การให้ผลความหนักเบาของดาวแต่ละดวงก็จะไม่เท่ากัน อย่างอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์นะคะ ก็จะยังคงมีอยู่ในช่วงครึ่งแรก ส่วนครึ่งเดือนหลังนะคะ ก็จะมีดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์มาเป็นเกษตรแทนค่ะ ประกอบกับนะคะที่จะมีดาวเดินวิปริตเพิ่มขึ้นอีกสองดวง นั่นก็คือดาวพฤหัสแล้วก็มฤตยู รวมดาวเสาร์ด้วยก็เป็นสามแล้วนะคะ หนทางข้างหน้านี้ดูแล้วยังไม่น่าไว้วางใจค่ะ แต่ก็จะมีดีมีเสียนะคะ เกิดขึ้นตีคู่ไปพร้อมๆกัน ไม่ใช่ว่าจะดีอย่างเดียวหรือว่าเสียแต่เพียงอย่างเดียว ฉะนั้นนะคะ เพื่อความไม่ประมาท อะไรที่พอผลักดันหรือว่าขับเคลื่อนได้ ก็ควรทำให้เต็มที่ไปก่อนค่ะ เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมนะคะ สำหรับตัวเอง เผื่อว่ามันจะมีเรื่องยากๆที่อาจจะเกิดขึ้นแทรกเข้ามาได้ทุกเมื่อ สำหรับลัคนาราศีกุมนะคะ ดาวที่ให้คุณหรือว่ามีอานิสงส์ที่ดีอยู่ในช่วงนี้ ก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นเกษตรค่ะ และก็ดาวพุธที่มีความแข็งแกร่งอยู่ในภพปัตตนิ ส่วนดาวพฤหัสแล้วก็ดาวเสาร์นะคะ ก็มีคุณภาพที่ดีเป็นอุดมเกณฑ์ แค่ว่ามาจากภพเรือนที่เสียนะคะ จึงมีบางแง่มุมที่คุณก็ต้องระวัง ถือว่าเป็นช่วงที่คุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับผู้คนเยอะเชียวค่ะ และโดยภาพรวมนะคะ ดาวยังอยู่ท่ามกลางภพเรือนที่ดีและเสีย อานิสงส์ที่ดีนะคะ ที่จะเข้ามาในจังหวะนี้ บางทีเข้ามาในรูปของความกดดันแล้วก็ความยุ่งยากค่ะ เพื่อผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือว่าทำให้ปัญหาที่มันค้างค้างเนี่ย มันได้รับการแก้ไขอย่างจริงจัง บางอย่างบางเรื่องที่คุณสะสมบ่มเพาะกันมานี่แหละค่ะ มันใกล้ที่จะได้ข้อสรุปในไม่ช้า และการทำอะไรร่วมกับผู้อื่นนะคะ โดยเฉพาะที่เป็นเพศตรงข้าม สามารถเข้ามาได้ทั้งที่ส่งเสริมและก็บั่นทอน มาดูที่อุปสรรคของคุณกันบ้างค่ะ ดาวอังคารนะคะ ที่อยู่ในภพปุตตะ ถือว่ามีจุดเสียเรียกว่าพินทุบาท ส่งผลให้เกิดความยุ่งยากเกี่ยวกับคนรอบข้างบางสถานะค่ะ จะเป็นสังคมของญาติพี่น้องหรือว่าในที่ทำงานก็ได้ อีกทั้งตำแหน่งนี้นะคะ ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรู ซึ่งมาจากภพวินาศ บ่งบอกถึงการมีศัตรูลับหรือว่าการถูกหักหลัง ฉะนั้นนะคะ ภาพรวมของคลิปนี้มีทั้งเรื่องที่ดีและเสียเกิดขึ้นไปพร้อมๆกัน เริ่มจากเรื่องที่ดีพอให้ได้มีกำลังใจกันก่อนเลยค่ะ ดาวสองดวงที่อยู่ในภพปัตตนินะคะ ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์เข้ามากระตุ้นการที่คุณจะต้องทำอะไรร่วมกับผู้อื่น แต่ว่าด้วยความที่มีดาวเข้ามากลุ่มร่วมด้วยค่ะ เลยทำให้ส่งผลได้หลากหลายรูปแบบ ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณจะต้องรู้เท่าทันนะคะ เพราะก็จะมีทั้งที่เข้ามาส่งเสริมและก็บั่นทอน เป็นไปได้ทั้งสองอย่างค่ะ ไม่ใช่ว่าความเป็นเกษตรของภพปัตตานีนี่จะทำให้คุณเจอแต่คนดีนะคะ ซึ่งหมายถึงคนที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตค่ะ เป็นไปได้หลายสถานะ ทั้งคู่ครอง คู่หุ้นส่วน ลูกค้า คนที่จ้างงานคุณ สถานะไหนก็ได้นะคะ เน้นที่มีอิทธิพลกับคุณทั้งในด้านบวกและลบ คนโสดกับคนที่มีคู่ครองก็จะไม่เหมือนกัน คนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าอาชีพอิสระกับพนักงานบริษัทก็จะแตกต่างรูปแบบกัน ตำแหน่งนี้นะคะ เล็งมาที่ลัคนา ไม่ว่าการกระทำหรือว่าการตัดสินใจของคนสถานะต่างๆที่ว่าไปนะคะ จะผิดหรือว่าจะถูก ย่อมที่จะมีผลกระทบมาถึงตัวคุณด้วยเช่นกัน และโดยเฉพาะนะคะ หลังจากที่กุมร่วมกับดาวพุธ เขาจะย้ายเข้ามาวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ สิบเก้า วันเท่านั้น อะไรที่เป็นการสะสมบ่มเพาะมานะคะ มาถึงจังหวะนี้นะคะ จะเห็นภาพเห็นผลได้ชัดเจนมากขึ้น อีกทั้งนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะมีสถานะใหม่ๆ กับคนหลากหลายกลุ่มสังคมค่ะ มิตรใหม่ คนรู้จักใหม่ๆนะคะ หรือว่าเป็นคนรู้จักเก่าๆก็ได้ เน้นไปที่คนอายุน้อยกว่า จะเข้ามามีบทบาทอะไรบางอย่างค่ะ ถ้ามีการถูกชักชวนหรือว่าโน้มน้าวให้ไปทำอะไรนะคะ มีเรื่องของผลประโยชน์ด้วยหรือไม่ก็ตาม คุณจะต้องมองเจตนาให้ออกค่ะ เพราะว่าจะไปเหมารวมทั้งหมดก็ไม่ได้นะคะ แต่ก็จะมีที่ไม่ดีปะปนเข้ามา อีกทั้งนะคะ ตอนนี้ทั้งภพลาภะและก็ภพกระดุมพระ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินและก็ผลประโยชน์ มีดาวเข้าไปกระตุ้นทั้งสองตำแหน่งค่ะ เป็นช่วงที่คุณจะมีเรื่องของผลประโยชน์หรือว่าภาระทางการเงินบางอย่างร่วมกับใครก็ได้ คุณเป็นได้ทั้งเจ้าหนี้และก็ลูกหนี้ และก็มีความเป็นไปได้สูงนะคะ ที่จะถูกเบียดเบียนบางอย่างจากญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนของคุณ เพราะว่าความเชื่อมโยงของดาวนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ มุ่งไปที่ภพมรณะตามดาวศุกร์ไปค่ะ บ่งบอกถึงมีความสูญเสียการถูกเอารัดเอาเปรียบ มีจุดที่คุณจะต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ซึ่งตัวดาวพุธเองตรงนี้เขาได้รับอานิสงส์ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ด้วยส่วนหนึ่ง แถมดาวพุธนะคะ เขาได้มาตรฐานสามอย่าง ความเป็นมหาจักร ราชาโชค แล้วก็อุจจาวิลาส ถือว่ามีความแข็งแกร่งอยู่ในตัวด้วยส่วนหนึ่ง แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่า ส่วนหนึ่งของดาวพุธ เขาจะมีเรื่องของการใช้อารมณ์ความรู้สึก ความต้องการมากกว่าเรื่องของเหตุและผล อานิสงส์ที่ดีนะคะที่คุณจะได้จากตำแหน่งนี้ มันย่อมมาจากการที่คุณต้องเลือก หรือว่าอนุญาตให้คนแบบไหนเข้ามามีส่วนกับชีวิตของคุณ ตรงนี้คุณเป็นผู้กำหนดเองนะคะ ซึ่งอานิสงส์ในด้านที่ดีนะคะ ก็อาจจะทำให้คุณรู้เท่าทันค่ะ หรือว่าเห็นธาตุแท้ของคนได้มากขึ้น แต่ก็นั่นแหละค่ะ มันหมายถึงว่าคุณก็จะต้องมีเรื่องให้ได้เสียความรู้สึกหรือว่าเดือดเนื้อร้อนใจไปแล้ว ดาวพุธนะคะ เขาเข้ามาสร้างได้ทั้งความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความยุ่งยาก ซึ่งถ้าเอาความหมายของดาวพุธมาขยายความต่างหากนะคะ ก็จะทำให้เห็นเพิ่มเติมที่นอกเหนือจากเรื่องของการคบคน กับบางสถานะนะคะ คุณก็อาจจะต้องห่างเหินหรือว่าเลิกคบกันไป ตรงนี้มองว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีนะคะ คุณอยู่ในช่วงของการคัดกรองผู้คน เดี๋ยวคนเก่าไปคนใหม่ก็จะมีเข้ามาค่ะ และถ้ามองในเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อม ดาวพุธเป็นดาวธาตุน้ำนะคะ อยู่ในตำแหน่งของไฟ ทำให้นึกถึงน้ำร้อนนะคะ น้ำพุ มีแรงผลักดัน มีแรงต้านที่สูง ตรงนี้ไม่ได้มองว่าเป็นความเสียหายแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ อานิสงส์ในด้านที่ดีสามารถเข้ามาได้หลายรูปแบบ บางทีเราก็ต้องอาศัยปัจจัยภายนอกเข้ามาช่วยขับเคลื่อนหรือว่าเป็นความกดดันแทนนะคะ เพื่อส่งให้คุณไปอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ซึ่งคุณอาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ได้ แต่ตรงจุดนี้นะคะมีความกดดันแน่นอน เพื่อผลักดันไปให้เกิดการเปลี่ยนแปลง พอเมื่อพูดถึงดาวพุธนะคะ ก็ต้องนึกถึงภพปุตตะแล้วก็ภพมรณะ ความเป็นมรณะที่ติดตัวดาวพุธมานะคะ ไม่ว่าจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหน ย่อมเข้าไปสร้างความพลิกผันเปลี่ยนแปลง ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก อย่างก่อนที่เขาจะย้ายนะคะ เขาอยู่ในตำแหน่งของภพอริ เข้าไปส่งผลนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพ การเจ็บป่วยไม่สบาย โดยเฉพาะนะคะ กับสัตว์เลี้ยงหรือว่าบริวารลูกหลานมีโอกาสที่จะเจ็บป่วย หรือไม่ก็จะมีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม คนที่อายุน้อยกว่านะคะ สถานะใดสถานะหนึ่ง ย่อมที่จะสร้างความยุ่งยากลำบากใจให้คุณได้พอสมควร ให้คุณทราบไว้นะคะว่าเป็นผลมาจากดาวพุธด้วยส่วนหนึ่ง มาถึงจังหวะนี้นะคะ เขาก็จะส่งผลโดยตรงที่เกี่ยวกับคู่หุ้นส่วนชีวิตของคุณ ไม่ว่าจะเป็นสถานะใดก็ตามค่ะ คู่รักที่ศีลไม่เสมอกันนะคะ จะไปต่อกันได้ยาก ถือว่ามีความเปราะบางในเรื่องของความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าคุณยังมีวาสนาต่อกันไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ มันเป็นอีกแค่หนึ่งช่วงบททดสอบ คู่ที่คุณอยู่กันมานานๆหลายๆปีแล้วนะคะ ช่วงที่ดาวทยอยย้ายเข้าภพมรณะ คุณรับมือยังไงก็ทำไปตามนั้น แต่ว่าถ้าสำหรับเราถ้าจะให้เราแนะนำนะคะ ก็ควรที่จะต้องเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน ปล่อยให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระเป็นของตัวเอง ถ้าว่าอยู่ใกล้กันแล้วจะกระทบกระทั่งกันได้ง่ายนะคะ หรือไม่ก็ต้องระวังคู่ครองของคุณเจ็บป่วยไม่สบายได้ บางคู่ก็อาจจะมีเหตุให้คุณจะต้องแยกกันอยู่เป็นการชั่วคราว เช่นว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งคุณอาจจะต้องแยกไปทำงานที่ไกลๆ กับคู่หุ้นส่วนเองก็ใช้หลักการเดียวกันนะคะ ช่วงนี้ความคิดเห็นก็อาจจะไม่ค่อยลงรอยกัน คุณก็ต้องใจเย็นๆ และก็ไม่ควรประมาท เพราะว่าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์ร่วมกัน ตรงนี้ต้องพิจารณาเป็นเรื่องๆไปนะคะ รวมไปถึงก็อาจจะหมดสัญญาต่อกันก็ได้ อยู่ในช่วงที่คุณกำลังทำสัญญาข้อตกลงใหม่ หรือแม้แต่กระทั่งนะคะ กับหัวหน้าเจ้านายกับลูกค้า ลองสังเกตดูนะคะ จะมีปัญหาได้ง่าย หลักการนี้ใช้ได้กับทุกเรื่องค่ะ วิธีการตั้งรับก็จะคล้ายๆกัน ถ้าเป็นสังคมการทำงานนะคะ ก็อาจจะต้องระวังเรื่องของการวางตัวมากขึ้น อย่าไปเป็นจุดสนใจค่ะ พยายามอย่ามีข้อบกพร่องหรือว่าจุดอ่อนโดยที่ไม่จำเป็น อีกทั้งนะคะ ครอบครัวไหนที่มีข้อพิพาทที่เกี่ยวกับเรื่องของมรดกพินัยกรรม อาจจะยังส่งผลความยุ่งยากมาได้ในถึงปัจจุบันนี้ คุณฟังแล้วนะคะ หลายๆอย่างมันอาจจะเหมือนว่าเป็นปัญหาใช่ไหมคะ แต่ที่จริงแล้วนะคะ อานิสงส์ในด้านที่ดีเขาจะทำให้ทุกอย่างมันสุกงอมค่ะ คุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการเปลี่ยนถ่ายสิ่งต่างๆนะคะ ทั้งสภาวะแวดล้อมรอบตัวคุณ หรือว่าผู้คนรอบตัว เพื่อนะคะที่จะได้ถูกการแก้ไขหรือว่ากำจัดออกไปหลังจากนี้ ส่วนในด้านที่ดีนะคะ บางคนคุณมีโอกาสที่จะพบรักกับชาวต่างชาติ เป็นรักทางไกล หรือว่าเป็นคนที่เขาเพิ่งผ่านเรื่องของการเลิกลาหย่าร้างมา ตรงนี้ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดแก้ทางไปในตัว รวมไปถึงนะคะ การมีเครือข่ายสังคมคนรู้จัก มีโอกาสที่จะได้เพื่อนใหม่มิตรใหม่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษา หรือว่าอยู่ดีๆนะคะ ได้ลูกค้าเป็นบริษัทต่างชาติ ทุกอย่างกับการที่คุณได้ใช้ภาษาที่สองนะคะ ตรงนี้ถือว่ามีส่วนที่ดี ใครที่ทำงานอยู่ในบริษัทต่างชาตินะคะ ยังจัดว่ามีความมั่นคงกว่าสายงานอื่นทั่วไป สำหรับคนที่ว่างงานหรือว่ารองานอยู่ เราจะดูที่ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเป็นหลักนะคะ ดาวอังคาร อยู่ในจุดที่จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆค่ะ มีการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงาน การติดต่อพบปะผู้คน การทำเอกสารข้อตกลง แต่ก็อย่างที่บอกนะคะว่าจุดนี้เป็นพินทุบาท มีจุดเสียค่ะ คุณลองอย่างนี้นะคะ มันอาจจะต้องมีเรื่องของการวิ่งเต้นมีเส้นสาย ต้องมีการพึ่งพาสังคมเครือข่ายคนรู้จักแนะนำ สรุปสั้นๆก็ต้องมีเส้นสายค่ะ ถึงจะมีโอกาสที่จะได้ ของพวกคุณดูแล้วนะคะ มันจะมีข้อจำกัดหลายอย่าง หรือคุณสามารถพยายามด้วยตัวคุณเองได้นะคะ ซึ่งถ้าคุณได้งานก็อาจจะต้องอยู่ในสภาพจำยอมบางอย่างกับเงื่อนไข ซึ่งช่วงนี้นะคะ คุณจะได้ยินข่าวที่เกี่ยวกับการปิดกิจการ มีคนตกงานว่างงานสูงขึ้นนะคะ การหางานใหม่มันจึงไม่ใช่เรื่องง่าย และที่สำคัญนะคะ คุณจะพยายามรูปแบบใดก็ได้ค่ะ ควรให้ได้งานก่อนนะคะ ที่ดาวอังคารจะย้ายเข้าภพอริ จากภาพนะคะก็คือก่อนวันที่ สิบแปด ตุลาคม มิเช่นนั้นโอกาสมันก็จะค่อยๆน้อยลงน้อยลงทุกทีค่ะ คนที่คิดที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานในจังหวะนี้ไปจนถึงสิ้นปีตรงนี้เราไม่แนะนำนะคะ ถ้าคุณยังหางานใหม่มาแทนที่ไม่ได้ เพราะถือว่ามีความเสี่ยงเหมือนกัน หลักการนี้ใช้ได้กับการติดตามถามไถ่หรือว่าการทำเอกสารข้อตกลงที่สำคัญอื่นๆด้วยนะคะ นอกจากช่วงเวลาที่เราบอกไปแล้ว มันอาจจะต้องมีเรื่องของการวิ่งเต้น การใช้สังคมเครือข่ายคนรู้จักเข้ามาช่วย ซึ่งบางคนคุณอาจจะไม่มี คุณยิ่งต้องใช้ความพยายามของตัวคุณเองมากขึ้นเป็นสองเท่าค่ะ มาดูอิทธิพลของดาวศุกร์กันบ้างนะคะ เขาจะย้ายวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาเข้าไปอยู่ในภพมรณะ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้แค่ ยี่สิบสี่ วัน องศาของดาวนี่คือหลังจากที่ย้ายนะคะ ก็ถือว่าหลุดออกจากอิทธิพลของดาวเสาร์คู่ศัตรูไปด้วย แต่ก็ยังไม่พ้นที่จะหนีเสือปะจระเข้ค่ะ เพราะว่ามาเจออิทธิพลของพระราหูต่อ ก็เหมือนกับว่าเป็นการปลุกพระราหูที่หลับๆอยู่ให้ตื่นด้วยเหมือนกัน และสำหรับภพเรือนนี้ก็ไม่ต้องพูดอะไรมากเลยค่ะ คุณกำลังจะเข้าสู่วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวคุณจะค่อยๆเห็นสัญญาณต่างๆที่จะตามมา ลองสังเกตด้วยตัวคุณเองด้วยก็ได้ค่ะ ว่าตอนนี้พาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรและใคร ดาวศุกร์เป็นตัวแทนที่มาจากสองภพเรือนนะคะ ภพพันธุแล้วก็ภพสุภะ เมื่อเข้าไปอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ ก็จะนำความหมายทั้งสองนี้ติดตัวไปด้วย นั่นหมายถึงเรื่องในบ้าน ความมั่นคงความเป็นอยู่ ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ อย่างก่อนที่จะย้ายนะคะ เขาอยู่ในตำแหน่งของภพปัตตนิ ส่งผลนะคะ ให้คุณมีเรื่องอึดอัดบางอย่างในครอบครัวได้อยู่เหมือนกัน ตัวคุณเองนะคะ ก็ถูกรบกวนจากดาวเสาร์ที่เข้ามากุมลัคนา คุณสามารถเจ็บป่วยได้เหมือนกัน บ่งบอกถึงสถานการณ์ที่มีความขุ่นมัวนะคะ หรือว่ามีความสั่นคลอนบางอย่างในครอบครัว เรื่องของสถานะความสัมพันธ์หรือว่าหลักทรัพย์ อาจจะมีเรื่องยุ่งยากบางอย่าง ทั้งบริวารลูกหลานในครอบครัวก็มีความวิตกกังวลเกี่ยวกับบริวารของคุณ ผู้ช่วยเหลือคนอุปถัมภ์ก็หาที่พึ่งพาได้ยาก ความยุติธรรมความศรัทธาถูกรบกวนนะคะ มีส่วนที่ทำให้เกิดความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกัน มาถึงจังหวะนี้นะคะ สิ่งที่บ่มเพาะสะสมทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยแหละค่ะ จะเข้ามาถูกกระตุ้นให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย มีความพลัดพรากห่างเหินเกิดขึ้น อย่างที่บอกตั้งแต่ตอนต้นนะคะว่าคุณกำลังจะเข้าสู่ช่วงของการคัดกรองผู้คน หรือว่าบางสถานะก็อาจจะแค่ห่างเหินเป็นการชั่วคราว บางคนคุณมีแผนเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้ค่ะ ย้ายที่อยู่ย้ายที่อาศัยย้ายถิ่นฐาน เป็นไปได้ไกลถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะ สำหรับคนที่คุณมีการเตรียมการตรงนี้ไว้แล้ว คุณมีโอกาสได้ไป และดาวศุกร์นะคะเขามักจะถูกนึกถึงในเรื่องของการเงินและก็ความรัก เมื่อเข้าไปอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะมันจะมองในทางที่ดีได้ยากสักหน่อยค่ะ และด้วยอิทธิพลของภพพันธุนะคะที่เขารอส่งผลเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เรื่องบางเรื่องนะคะก็แค่รอจังหวะและก็โอกาสที่จะแสดงผล อย่างที่บอกไปตอนต้นนะคะถ้าคุณมีเรื่องของผลประโยชน์กับใครมีโอกาสที่คุณจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบถ้าคุณมีลูกหนี้ก็จะทวงเงินคืนได้ยากหรือว่าถ้าคุณถูกหลอกถูกโกงนะคะคุณจะเรียกหาความยุติธรรมได้ยากเช่นกัน ซึ่งที่ผ่านมานะคะเราจึงเน้นป้องกันมากกว่าแก้ไข ถ้าคุณนะคะจะมีเรื่องผิดใจกับใครในจังหวะนี้ส่วนหนึ่งก็จะไม่พ้นเรื่องของผลประโยชน์ที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ทางใดทางหนึ่งค่ะ ฉะนั้นอย่าไว้ใจใครมากจนเกินไป อีกทั้งพระราหูนะคะที่เล็งอยู่ในภพการเงินก็เหมือนกับการปลุกพระราหูให้ลุกขึ้นมาค้นทรัพย์ของคุณอีกต่างหาก อาจจะมีเหตุเข้ามาบั่นทอนทรัพย์ของคุณได้เสียเงินไปกับเรื่องของความรักก็ยังได้ เอาเป็นว่านะคะถ้าคุณยังไม่มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาเรื่องของการเงินกับใคร หลังจากนี้ไปจนถึงสิ้นปีถ้ามีใครเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณหาทางหลีกเลี่ยงไปเลยค่ะและอีกอย่างหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะคะก็คือเรื่องของภัยธรรมชาติทางน้ำเป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่จะทำให้เกิดความเสียหายกับทรัพย์สินของคุณได้เช่นกัน ซึ่งนี่เป็นเพียงแค่การเริ่มต้นนะคะยังมีดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพุธที่จะย้ายตามเข้ามา บทบาทของดาวศุกร์นะคะยังสามารถเปลี่ยนแปลงได้เมื่อมีดาวเข้ามากลุ่มร่วมด้วยตรงนี้เป็นเพียงแค่การขยายความนะคะให้มีความต่อเนื่องจากช่วงที่ผ่านมาซึ่งก็จะส่งผลชัดเจนมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลัง และถ้าว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะที่เกี่ยวกับสภาพแวดล้อม ดาวศุกร์เป็นดาวธาตุน้ำนะคะมาอยู่ในตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งของดินก็ถือว่ามีความส่งเสริมกัน ดินกับน้ำความหมายตรงนี้นะคะคือขับเคลื่อนไปสู่การเปลี่ยนแปลงไม่ว่าคุณจะเต็มใจหรือไม่ก็ตามทุกอย่างที่ถูกนำพามาถึงภพเรือนนี้นะคะล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ถูกกำหนดมาแล้วทั้งสิ้นค่ะ ตรงนี้ต้องใจดีสู้เสือไปเลยนะคะ เราจะปิดท้ายกันด้วยที่ดาวอังคารนะคะจะย้ายวันที่ยี่สิบหกเข้าไปอยู่ในภพปุตตะที่เกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้นะคะถึงห้าสิบสามวันเกือบสองเดือนค่ะ เป็นดาวที่นะคะมาจากสองภพเรือนภพสหัชชะแล้วก็ภพกัมมะ คือที่เกี่ยวกับสังคมเครือข่ายคนรู้จักนะคะญาติพี่น้องอาชีพการทำงานบทบาทหน้าที่รับผิดชอบ อย่างก่อนที่เขาจะย้ายนะคะเขาอยู่ในตำแหน่งของภพพันธุซึ่งก็อาจจะมีญาติพี่น้องเข้ามาพูดเรื่องเงินเรื่องทองกับคุณแล้วก่อนหน้านี้ หรือไม่ก็จะมีการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์บางอย่างในการทำงานมาถึงจังหวะนี้นะคะสิ่งที่จะเข้ามากระตุ้นภพปุตตะ คือมีโอกาสที่คุณจะได้รับมอบหมายหน้าที่รับผิดชอบใหม่ๆคุณยังมีลาภผลในเรื่องของสังคมเครือข่าย connection อยู่นะคะ ส่วนหนึ่งก็จะมีการหยิบยื่นเอื้อประโยชน์หรือว่าชี้แนะช่องทางบางอย่าง มีโอกาสได้เดินทางไปยังสถานที่ที่คุณไม่คุ้นเคย จังหวะนี้ก็อาจจะมีการติดต่อดีลงานกันอยู่แบบลับๆ หรือว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับสายงานออนไลน์รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งด้วยก็ได้ ถ้าจะมีการช่วยเหลืออะไรกับกันกับใครนะคะ ต้องทำกันแบบไม่ออกหน้าออกตาค่ะ และถ้าจะว่ากันด้วยเรื่องของธาตุนะคะ สภาพแวดล้อมรอบตัว ดาวอังคารเป็นดาวธาตุลม ซึ่งในตำแหน่งนี้ก็คือลมนะคะ ถือว่ามีส่วนที่ส่งเสริมกัน จะมีการขับเคลื่อนในเรื่องของการทำงานแล้วก็ตัวเองได้ดี จึงเหมาะนะคะที่จะไปผลักดันที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำเอกสารข้อตกลง ไปติดตามถามไถ่นะคะ จังหวะนี้มีโอกาสที่จะคืบหน้าเข้ามา ซึ่งก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าการให้ผลของดาวอังคารจะยังไม่นิ่งนะคะ เมื่อมีการขยับย้ายของดาวดวงอื่นๆในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ การให้ผลของดาวอังคารในบางเรื่องจะเปลี่ยนแปลงไป ไม่ได้ส่งผลเหมือนกันตลอดทั้ง ห้าสิบสาม วันนะคะ ทุกอย่างเขาจะเชื่อมโยงถึงกันหมด ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้นะคะ คุณยังมีโอกาสที่จะได้ริเริ่มหรือว่าบุกเบิกอะไรใหม่ๆ ขอให้คุณสมหวังได้ทำในสิ่งที่ตั้งใจนะคะ โดยเฉพาะคนที่รองานอยู่ ไปใช้ความสามารถใช้ความพยายามให้มากๆค่ะ อย่างที่เราแนะนำไป มันไม่ง่ายหรอกนะคะ แต่ว่าเราก็ส่งกำลังใจไปช่วย และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะคะ ที่มีผลกับดาวอังคาร ก็คือตำแหน่งนี้ได้รับอิทธิพลจากดาวเสาร์คู่ศัตรูแทนดาวศุกร์ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อังคารกับเสาร์นะคะ สามกับเจ็ด ดาวสองดวงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งหรือว่าเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้ง่าย เราให้น้ำหนักความเป็นไปได้อยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยกเว้นถ้าใครนะคะ คุณทราบดาวในพื้นดวงกำเนิดของตัวเอง แล้วก็มีดาวอาทิตย์ตั้งรับอยู่ในตำแหน่งนี้ เปอร์เซ็นต์ของความขัดแย้งนะคะ ก็จะสูงขึ้น เพราะว่าพระอาทิตย์กับอังคารนะคะ เขาเป็นคู่อีกหนึ่งคู่ศัตรูกัน ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น อิทธิพลตรงนี้นะคะ อาจจะทำให้คุณมีความขัดแย้งกับญาติพี่น้องหรือว่าเพื่อนบางคน จังหวะนี้นะคะ มีปัญหากับเพื่อนบ้านหรือว่าคนข้างห้องด้วยก็ยังได้ มีใครบางคนทำเรื่องบางอย่างลับหลังคุณ การทำเอกสารสำคัญอะไรก็ได้ในจังหวะนี้นะคะ ก็ต้องระวัง โดยเฉพาะถ้ามีเรื่องของเงื่อนไขข้อผูกมัดที่สำคัญ คุณไม่ควรไปค้ำประกันหรือว่ารับรองเอกสารสำคัญใดๆให้ใครทั้งสิ้น และเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ก็อย่าประมาทในเรื่องของความปลอดภัยกัน ความเป็นเกษตรของดาวอาทิตย์ในตำแหน่งนี้นะคะ กลับกลายเป็นว่าไปเน้นให้ตระหนักถึงการพึ่งพาตัวเอง การไม่เอาความสุขเอาความหวังไปฝากไว้กับคนอื่น เพราะสุดท้ายแล้วนะคะ ก็มักจะจบลงตรงที่ อัตตาหิอัตโนนาโถ มีตนเป็นที่พึ่ง มีตนเป็นเกราะป้องกัน และก็เห็นความไม่เที่ยงของสิ่งต่างๆบนโลกใบนี้ อานิสงส์ความเป็นเกษตรย่อมมีค่ะ แต่ว่าบางอย่างบางเรื่องก็ใช่ว่าจะเอามาหักกบลบกันได้ ดีส่วนดี เสียส่วนเสีย และในขณะเดียวกันนะคะ คุณก็ต้องตั้งรับกับอิทธิพลของดาวคู่ศัตรูด้วย สำหรับลัคนาราศีกุมนะคะ ดูแล้วชีวิตอาจจะยังไม่นิ่งพอที่จะไว้วางใจได้ ชีวิตมันยากขึ้นทุกวันค่ะ และในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณก็จะเข้าสู่วัฏจักรของการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญ เมื่อพบมรณะแสดงผลเต็มที่ ถึงเวลาที่จะต้องจบจากสิ่งหนึ่งเพื่อไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกัน ดูแลรักษาเนื้อรักษากายและใจให้ดีค่ะ อาจจะผ่านช่วงนี้ไปได้ยากสักหน่อย แต่คุณก็ผ่านกันมาได้ทุกครั้งนะคะ เมื่อดาวเข้าไปอยู่ในภพเรือนนี้ ส่วนที่ว่ามันจะหนักหรือว่าจะเบา มันขึ้นอยู่กับวิธีการรับมือของพวกคุณด้วย ที่สำคัญนะคะ อย่าพาตัวเองเข้าไปเสี่ยงในเรื่องที่แม้แต่ตัวคุณเองก็ยังเอาแน่เอานอนไม่ได้ พิถีพิถันกับทุกๆย่างก้าวหลังจากนี้นะคะ และในขณะเดียวกันนะคะ ก็ควรที่จะมองหาโอกาสให้ได้ในทุกๆวิกฤตที่คุณเจอ อย่าปล่อยให้ชีวิตถูกพัดพาไปตามโชคชะตาแต่เพียงอย่างเดียวค่ะ โดยเฉพาะในทางที่มันไม่ได้เป็นประโยชน์กับชีวิตคุณ บางอย่างจำเป็นต้องฝืนเราก็ต้องฝืนนะคะ เราทุกคนสามารถเลือกให้ตัวเองไปอยู่บนเส้นทางที่ถูกต้องได้ เพราะว่าเส้นทางนี้ไม่เคยทำร้ายใคร คุณเลือกได้ค่ะ ที่เหลือนะคะก็แค่ให้ความสำคัญกับสิ่งต่างๆรอบตัวให้ถูกต้อง แค่นี้ปัญหาในชีวิตของคุณก็จะน้อยลง แค่ต้องเริ่มจากตัวเราเองก่อนนี่แหละค่ะ เป็นอันดับแรก และสิ่งที่เราเตือนไปนะคะ ทุกความหมายย่อมเปลี่ยนแปลงได้ นี่เป็นเพียงแค่แนวโน้มเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่สิ่งที่ถูกกำหนดมาแบบเปลี่ยนแปลงแก้ไขไม่ได้ ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆนะคะ ก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถูกกำหนดมาแล้วจากบุญและกรรมที่แต่ละคนเป็นผู้สร้างมา ตรงนี้คุณจะหลีกเลี่ยงได้ยาก ยิ่งปัญหาในชีวิตของใครเยอะนะคะ ยิ่งมันเป็นเครื่องเตือนใจได้ดีเลยค่ะว่า คุณควรที่จะต้องสะสมแต้มบุญให้ตัวเองให้มากกว่าช่วงที่ผ่านมา และอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่วิธีการรับมือของพวกคุณแต่ละคน ที่สามารถที่จะเปลี่ยนจากร้ายให้กลายเป็นดีได้เช่นกัน เราขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความพยายามของพวกคุณนะคะ และถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ เราก็มีข้อคิดอย่างหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ค่ะ ขอยกตัวอย่างสิ่งสิ่งหนึ่งให้คุณเห็นภาพ หลายๆคนนะคะ คุณน่าจะทราบดีอยู่แล้วว่า บริษัทหรือว่ากิจการที่เข้าเกณฑ์ตามกฎหมายนะคะ ว่าต้องมีการซ้อมหนีไฟให้กับพนักงาน หรือว่าคนที่ทำงานอยู่ในตึกในอาคาร การซ้อมหนีไฟนี่ถือว่าเป็นสิ่งที่ต้องปฏิบัติทุกปี จุดประสงค์ก็เพื่ออะไรคะ เพื่อให้คุณรู้ลำดับขั้นตอนวิธีการเอาตัวรอด เวลาที่อยู่ในสถานการณ์ฉุกเฉิน ชีวิตของคนเราก็เช่นกันค่ะ เราก็ควรที่จะต้องซ้อมได้ ลองคิดเล่นๆนะคะ สมมุติว่าสร้างสถานการณ์ที่ยากลำบากของตัวเองดูค่ะ ว่าจะตกงาน หรือว่าสูญเสียคนที่เรากำลังพึ่งพา หรือว่ามีภาระร่วมกันอยู่ในตอนนี้ เราจะมีวิธีการรับมือยังไง เราจะผ่านช่วงเวลานั้นไปได้ยังไง เป็นการจำลองสถานการณ์ชีวิตนะคะ ซึ่งตรงนี้เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถวางแผนเตรียมการล่วงหน้าได้ และเดี๋ยวคุณก็จะค่อยๆหาวิธีช่องทางกันเองนั่นแหละค่ะ หรือว่ามีอะไรที่คุณประมาทอยู่ มันก็จะมีจุดนะคะที่ช่วยดึงสติไม่ให้คุณประมาท ซ้อมซะตั้งแต่ตอนที่คุณยังมีสมาธิมีสติกันนี่แหละค่ะ เพราะว่าถ้าไม่วางแผนไม่ซ้อมคิดกันซะตั้งแต่ตอนนี้นะคะ พอเจอสถานการณ์จริง ก็เหมือนกับว่าคุณไม่เคยผ่านการซ้อมหนีไฟมาก่อนเลย คุณจะไม่รู้ขั้นตอน คุณจะมองไม่เห็นทางออก และในขณะเดียวกันก็จะเป็นช่วงที่พวกคุณแทบจะไม่มีสติ ส่วนใครนะคะที่คุณมีไอเดียมีความคิดที่เตรียมความพร้อมตรงส่วนนี้ไว้แล้ว ก็ถือว่ามาถูกทางแล้วค่ะ ตรงนี้เราฝากไว้ให้คิดนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก S.Sisters ค่ะ และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ